สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอนะคะ เอฟ ซี อีหลาอุงอิง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้บ่ทันได้นอนอยู่ค่ะ พี่น้องตีสี่กว่าๆแล้ว ยังเดินทางกลับอุบลนะคะ มาจากถ่ายงานให้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ค่ะ เอ็ม ร้อยห้าสิบ แจกทองทุกงานหมอลำฟ้าวขนฝาเอ็มไปลุ้นทองหน้าฮ้านหมอลำกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะคะ เพิ่นติดต่อประสานงานให้สาวน้ำยืนไปถ่ายในส่วนของบูธกิจกรรม ติดต่อมาเป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้องคะ แล้วก็ยืนยันมาเบิ่งประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะได้มาถ่าย เพิ่นเลือกมื้องานก็คือ ให้สาวน้ำยืนมาถ่ายงานวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะพี่น้อง แล้วก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบ นี่เพิ่นจะสนับสนุนวงหมอลำอ่าหลายๆคณะเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหมอลำใจเกินร้อย ปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อ่าอีสานนครศิลป์นะคะพี่น้องคะซึ่งกะมื้อนี้ที่สาวน้ำยืนได้มาถ่ายอยู่ที่จตุรัสชัยภูมิ เป็นวงหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้องคะกะได้ถ่ายในส่วนของบูธกิจกรรมกะบริเวณงานนำนิดๆหน่อยๆตามที่ตามที่ทางทางเพิ่นระบุมานะคะทาง เอ็ม ร้อยห้าสิบ ระบุมาว่าให้ถ่ายในส่วนใดแน่นะคะพี่น้องก็เว้าสู่กันฟังตั้งแต่อ่าเดินทางแล้วเนาะพี่น้องตั้งแต่เดินทางมาจตุรัสชัยภูมิแล้วล่ะนะคะ แล้วตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจการงานก็เดินทางกลับแต่ว่ามือกล้องง่วงนอนพี่น้องให้เพิ่นงีบจักหน้อยหนึ่งส่วนสาวน้ำยืนนี่นอนบ่ทันหลับเป็นคนกลางคืนไปแล้วคือว่าเนาะ <laughs> เป็นคนกลางคืนไปแล้วปัตตานี่พี่น้องคะจากการที่สาวน้ำยืนรับงานมาถ่ายงาน เอ็ม ร้อยห้าสิบ บังเอิญบังเอิญพี่น้องมาตรงกันกับที่วันที่สิบเก้าเนาะอ่าบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ของเพิ่นเนาะเรื่องราวของการถ่ายคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมือที่เพิ่นมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะพี่น้องเพิ่นมีประกาศซึ่งตอนแลงๆก่อนที่สาวน้ำยืนจะถ่ายถ่ายกิจกรรม เอ็ม ร้อยห้าสิบ สาวน้ำยืนก็เฮ็ดคลิปกับมือกล้องเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่ก็ตั้งแต่เพิ่นโพสต์ตอนที่ว่าผมได้คุยกับอ่าลูกทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันไหนวงทำกลุ่มปิดทีมงานจะไม่ถ่ายการแสดงหน้าเวทีแล้วอัพลง YouTube ในวันนั้นอ่า แต่ยังมีคอนเทนต์หลังเวทีให้ชมเหมือนเดิม และฝากยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดกับวง เงื่อนไขตามนี้นะครับ ถือว่าให้เกียรติท่านที่ซื้อบัตรเข้าชมในกลุ่มปิดเริ่มคืนนี้นะคะ เพิ่นโพสต์แบบนี้อ่าโพสต์ขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นเฮากะพากันถ่ายหน้างานกันอยู่เนาะก็แล้วงานคอนเสิร์ตอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง สาวน้ำยืนก็มือกลองก็ได้คุยกับบอสโจอีหลีพี่น้องคะแล้วก็ถามถึงเรื่องนี้ล่ะ ว่าตกลงเอาจังใดนะ คือถ่ายได้บ่ถ่ายจังใดก็เข้าใจพี่น้องสาวน้ำยืนก็เว้าในคลิปก็เข้าใจทุกอย่างแล้วเพิ่นก็ว่าในช่วงที่มีกลุ่มปิดก็ขอให้เก็บคลิปไว้ก่อนจนกว่าเสร็จสิ้นกลุ่มปิดเราจังเอาออกมาได้ อันนี้ <coughs> อันนี้เป็น เป็นการคุยกันณกลางคืน ตอนกลางคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเด้อพี่น้องเด้อแล้วสาวน้ำยืนมาเฮ็ดคลิปตอนแลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ซึ่งหลายๆคนกะกะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปอ่ามันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่สาวน้ำยืนลงก่อนหน้านี้นะนะคะพี่น้อง ว่าสาวน้ำยืนเข้าใจผิดเด้ออันนั้นอันนี้เพราะว่าบอสเพิ่นให้อ่าถ่ายได้อยู่เอาออกอีหยังจังซี่ซึ่งให้ถ่ายได้อยู่แม่นแล้วสาวน้ำยืนก็ย้ำว่าอ่าเอาออกจังใดก็ตอนนั้นเฮาคุยกันกับเพิ่นเพิ่นเว้าแบบนั้นแล้วก็มื้อใดบ่มีกลุ่มปิดเพิ่นก็ให้ถ่ายได้เต็มที่ตามสบายอัพตอนใดก็ได้สาวน้ำยืนก็เว้าในคลิปอยู่บัดตานี้หลังจากนั้นเพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะพี่น้องเพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่นก็มาไลฟ์สดคุยกับพี่น้องอีก แล้วพี่น้องมาคอมเมนต์สาวน้ำยืนนี่หมายถึงคลิป สาวน้ำยืนออกไปแล้วแล้วการคุยในคลิปนั้นคุยณตอนที่คุยกับบอสโจคืนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะพี่น้องบัดนี้ในเมื่อเพิ่นปรับใหม่ล่าสุดว่า อ่าทุกคนถ่ายได้ คลิปออกได้ตอนใดก็คือหลังเก้านาฬิกาของมื้อถัดไปแม่นบ่คะนี่สำหรับมื้อที่มีกลุ่มปิดแล้วก็มื้อใดบ่มีกลุ่มปิด ก็ถ่ายได้ก็อัพ ก็อัพไปตามตามสะดวกตามสบายคือเพิ่นว่านะคะก็เข้าใจตามนั้นค่ะพี่น้องสาวน้ำยืนก็เข้าใจตามนั้นแล้วก็ยินดีทำตามกติกาเบิดซุอย่างนะคะพี่น้องก็บ่ได้มีอีหยังที่ว่าผู้ลางคนมามาฮ้ายมาว่ามาฮ้ายมาว่าสาวน้ำยืนไปแล้วอันสันดานจังซั่นจังซี่หาแต่ผลประโยชน์เออเอาเอาพี่น้องสิว่าจังไดก็ว่าพี่น้องคะเพราะว่าคนบ่ฮู้บ่เข้าใจและบ่ได้มาถามสาวน้ำยืนบ่ได้ยินกับหูบ่ได้ออกจากปากสาวน้ำยืนบ่ผิดพี่น้องแล้วก็บ่เครียดบ่ขมบ่จ่มบ่ว่านะคะอาจจะตอบคอมเมนต์ทันบ่ทันพี่น้องฟังคลิปนี้เอาละกันเนาะก็ถือว่าสาวน้ำยืนมาตอบนะคะว่าว่าสาวน้ำยืนยังถ่ายบ่ถ้าเพิ่นยังให้ถ่ายสาวน้ำยืนถ่ายค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวน้ำยืนบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าแม่นถ่ายแล้วบัดตานี้ถ้ามันนานมันอิหยังบ่ได้ออก หรือว่าอ่าเพลงที่มันโดนลิขสิทธิ์หลาย สาวน้ำยืนก็อาจจะบ่ได้ตามไปในส่วนในมื้อที่มีกลุ่มปิดบ่ได้ตามไปสู่งาน ยกเว้นงานที่อยู่ใกล้ๆอิหยังที่เว้าไปก่อนหน้านี้ก็คือตามนั้นค่ะพี่น้องก็คืออ่าด้วยมื้อนั้นเฮาคุยกันวันที่สิบเก้าแม่นบ่คะเพิ่นบอกว่าคลิปต้องออกทีหลังเฮาก็มาคำนวณเนาะถ้าคลิปออกทีหลังเพิ่นสิเบิ่งเฮาจักวิวเนาะพี่น้องจั่งซี้ก็เลยต้องขอกำลังใจจากพี่น้องว่าออกตอนใดออกช้าออกจั่งใดอ่าแล้วกลุ่มปิดจั่งออก พี่น้องก็เบิ่งคือเก่าเด้อค่ะแม่นบ่คะเพราะฉะนั้นอันคนลางคนบ่ทันได้ฟังซ้ำเห็นสาวน้ำยืนไปถ่ายอ่ากิจกรรมของ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ก็มาฮ้ายแล้ว พี่น้องคะสาวน้ำยืนมีสิทธิ์รับผู้สนับสนุนการถ่ายคลิปหรือว่ารับรีวิวสินค้าต่างๆเด้ค่ะพี่น้องคะก็บ่ได้ต่างจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆ หรือว่าท่านหรือว่าท่านอาจจะเป็นศิลปินดาราเป็นหมอร้องหมอลำที่มีผู้ติดตามอ่าที่มีอ่าช่อง YouTube ที่มี TikTok ที่มี Facebook อีหยังที่แบบมีผู้ติดตามมีคนติดต่อมาอ่าท่านก็รับแม่นบ่คะสาวน้ำยืนเป็นยูทูบเบอร์บัดนี้ฮอดมื้อนี้เพิ่นเพิ่นเห็นว่าเออเฮาเฮ็ดกิจกรรมเกี่ยวกับการตามถ่ายหมอลำอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็อยากให้มาถ่ายของเพิ่นจั่งซี้สาวน้ำยืนก็รับนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้หมายความว่าสาวน้ำยืนรับทำกิจกรรมหม้องนี้แล้วสาวน้ำยืนจะเลิกอ่าตามถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งเลิกตามถ่ายพ่อโจเลิกตามถ่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือจะเลิกก็ต่อเมื่อหนึ่งพี่น้องบ่เบิ่งสองเพิ่นบ่ให้ถ่ายนะคะพี่น้องถ้าแม่นบอสโจเพิ่นบอกว่าเอื้อยผมบ่ให้ผมผมบ่ให้เอื้อยถ่ายดอกเด้อจั่งซี้เนี่ยสาวน้ำยืนก็ต้องเลิกเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างเคารพพื้นที่ของเพิ่นเด้ค่ะพี่น้องลิขสิทธิ์ของเพิ่นแม่นบ่คะเคารพเพิ่นเสมอแล้วก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ตลอดว่าอ่าเพิ่นให้เฮาได้ตามไปถ่ายตามติดแม่นบ่คะส่วนพี่น้องที่บ่เข้าใจที่อ่าจะมาเว้าจั่งใดนั่นก็สุดแล้วแต่พี่น้องสุดแล้วแต่แต่หม้องนี้ก็ยังยืนยันว่ามื้อนี้มาเฮ็ดกิจกรรมพิเศษนะคะซึ่งได้รับการติดต่อประสานงานให้มาถ่ายกิจกรรมตรงนี้น่ะติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้วค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าอยู่ดีๆมื้อหนึ่งมื้อมื้อเดียวเห็นบอสโจประกาศจั่งซั้นสาวน้ำยืนไปอาลาดไปถ่ายอันนั้นอันนี้มันบ่ได้ไปได้แบบง่ายๆจั่งซั้นเด้ค่ะพี่น้องบ่แม่นอยู่ดีๆจะลุกขึ้นมาถ่าย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ได้เลยแม่นบ่ล่ะคะต้องมีการติดต่อประสานงานต้องมีการวางแผนงานกันล่วงหน้าว่าต้องไปถ่ายหม้องใดมื้อใดถ่ายกิจกรรมแบบใดนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นอ้าวคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อถือว่าสาวน้ำยืนมาตอบหม้องนี้แล้วก็ บอสโจเพิ่นเว้าจั่งใดล่าสุด ว่าให้ถ่ายคลิปได้แบบใดก็คือตามนั้น คลิปที่เฮาเว้าก่อนหน้านั้น มันก็เป็นคลิปที่เฮาเห็นโพสต์แล้วก็เฮาไปถามบอสโจ สาวน้ำยืนถามนั่นก็คือ คืนวันที่ สิบเก้า เป็นคืนวันที่ ยี่สิบซ้ำแต่ว่ามันเป็นมื้อใหม่ของวันที่ ยี่สิบแล้วนะคะพี่น้อง คือประมาณตีหนึ่งตีสองจั่งซี้นะ หรือว่ามื้อนั้นอีหลาลงลงเวทีจักประมาณจักโมงบ่แน่ใจ เพราะฉะนั้นมันเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งบัดนี้มื้อนี้เนี่ย สาวน้ำยืนมาได้ยินบอสโจไลฟ์สดเนี่ย มันเข้าสู่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบเอ็ดแม่นล่ะเนาะ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ตีสี่กว่าๆบอสโจลงไลฟ์ไปประมาณตีใดเนาะตีสามหรือตีใดสาวน้ำยืนบ่ได้เบิ่งก็คืออธิบายตามนี้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ยึดตามเพิ่นว่าเคารพตามเพิ่นว่าแล้วก็เห็นสาวน้ำยืนไปถ่ายคือเก่าถ้าตราบใดเพิ่นยังให้ถ่าย ยกเว้นว่าพี่น้องบ่เบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่ได้ให้ถ่ายจั่งซี้เฮาจั่งจะบ่ได้พ้อกันนะคะ พี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่น้องที่เข้าใจผู้ใดตามสาวน้ำยืนตลอด จะเข้าใจในสิ่งที่สาวน้ำยืนเว้า แต่ว่าผู้ที่กระโดดมาแบบบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ก็สาวน้ำยืนถูกด่าไปแล้วล่ะ พี่น้องก็ถูกเข้าใจผิดไปแล้วล่ะบ่เป็นหยังค่ะก็ยังคงเป็นสาวน้ำยืนอยู่แบบนี้นะคะ ส่วนผู้ใดจะเห็นจั่งใดก็สุดแล้วแต่เนาะขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณที่ฮักแพง ขอบคุณที่ซอยเบิ่งคลิปวิดีโอ ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่ฮักแพงกันอยู่จั่งซี้นะคะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะ ต้องยามเช้าๆนี่ต้องว่าจั่งใดแล้วนี่ตีสี่ตีห้ามาแล้วพี่น้อง Good morning ได้แล้วแม่นบ่อรุณสวัสดิ์ยามเช้า <laughs> บ่ทันได้นอนเลย เดินทางต่อมือกลอง มือกลองเป็นสิตื่นมาแล้วล่ะ <laughs> นอนบ่หลับติล่ะ ได้ยินสาวน้ำยืน <laughs> อัดคลิปบ่หลับบ่นอนพี่น้องเอ้ยอ้าวขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ